สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำอาหารปลาดุกลดต้นทุนกันนะครับ การช่วงนี้ก็ อาปลาราคาแพงก็อาวิธีไม่ได้ลดต้นทุนได้ก็หาทำครับ จะมาแนะนำ ไอ้สิ่งที่ต้องจ่ายกันก่อนครับตอนนี้ก็ ผมจะจ่ายเป็นยกล้วยครับผม ยกล้วยซึ่งก็มีเป็นใบมอนครับนี่ใบมอน แล้วก็อันนี้เป็น ซีดไอ้มะพร้าวครับที่ว่าเขาใช้ ปั้นน้ำกะทิเราก็ไปขอซื้อมาทำการ ที่เขา นั่นน้ำกะทิครับผมซื้อมาก็เนี่ยกระสอบหนึ่งก็ สามสิบกับในตอนตลาดต่อไป ซึ่งก็ อีกอย่างรำนำน้ำอ้อนครับผม น้ำอ้อน ซึ่งอันนี้เป็น อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม ครับ น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม แล้วก็ ตอนนี้เป็นกะน้ำตาล กะน้ำตาลครับผม อ่า ใส่ได้ต่อได้เดี๋ยวผมจะมาบอกครับผม ผมจะใช้เป็นยวกกล้วย ใช้ประมาณสองกิโล แล้วก็อาหารปลาดุก ผมจะใช้อยู่ประมาณสามกิโลครับผม ซึ่งถ้าเป็นในเศษมะพร้าวเศษเศษในมะพร้าวนี่ผมจะใช้อยู่ประมาณสักห้ากิโลครับ ซึ่งดำดำผมใช้อยู่ประมาณสักสี่ห้ากิโลประมาณนั้นครับผม ซึ่งทีนี้ ถ้าไม่มีหยวกกล้วยวันนี้ใจอะไรไหนมั้ง มันก็จะเป็นผักบุ้ง ใบผักบุ้งเป็นใบหญ้าใบอะไรอ่อนๆครับเอามาซับซับมาละเอียดวันนี้จะใช้ได้หมดเลยครับผม บอกไอ้ตรงซับ ที่ต้องซับเพราะว่า เวลาปั้นมันจะเป็นก้อนครับผม ซับมันจะปั้นหาย ทีนี้เราจะมาลองทำกันมา เริ่มเลยครับผม ไม่ก็ได้ทั้งหมดครับโอ้ หญ้าเป็นผักอะไรเดี๋ยวข้างบ้านนี่ก็ได้หมดเลยผักตบชวาพวกนี้ก็ได้ครับผม มาทำกันบ้านๆนะครับนะ เดี๋ยวอันนั้นเลยครับผม ก็ ในน้ำโบนี่เป็นน้ำ อี เอ็ม ครับผมแต่ว่า ตัว เอ็ม นำมานำมาละลายกับน้ำอีกทีครับ การน้ำตาลก็เหมือนกันครับใส่ไป ใส่ไปประมาณเท่าไร ใส่ไปเรื่อยๆนะครับปั้นได้เรื่อยๆให้มันให้มัน ไอ้ห้าปลามันลายอ๋อ เรื่อยๆไม่ต้องเก็บพวกมันนี้ตามได้เรื่อยๆ น้ำ เอ เอฟ นี่ก็ช่วยให้ มันมันมันลดน้ำเสียครับ ของเราจะใช้ การปรับปรุงไปกันนะครับตัว นวดไอ้พวกนี้มันจะเป็นมีกลิ่นกลิ่นหอมและโปรตีนสูงมากครับ จะใช้ไม่เยอะแต่ว่าใส่พอให้ ปลาได้ได้กลิ่นมันจะมากิน แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้นี่เป็นเป็นตัวเคมี เคมีมันเป็น เป็นเป็นซี่นะครับเป็นยาเป็นตัวให้ปลากินน้ำได้ดีขึ้นนะผมจะใส่พวกนี้ไม่มีไม่มีอะไรไม่ได้ครับผมจะใส่ไปเพราะว่าผมมีอยู่ มาครับ ขึ้นต่อไป หลังจากคลุกเคล้าแล้วก็มาปั้นครับผมปั้นให้มันออกกลม ก็ปาไปตาเด่นประมาณสักสามวันครับ สามวันก็ หัวเองก็นำมาปาไปปลายขึ้นมาเลยครับผม นี่ตัวเนี้ยโยนให้ปลากินปลากินดีนะครับเดี๋ยวเราต้นทุนได้เดี๋ยวหาได้แล้วก็ ทำให้ปลาครับจะโต ได้ดีเหมือนกันครับแต่ก็ผมจะจ่ายแต่ปลาเนี่ยว่า อายุประมาณสามสี่เดือนนะครับเพราะว่าตอนแรกๆผมจะคุ้นด้วยอาหาร อาหารในว่าอาหารก่อนนะมันใหญ่ คนที่จะช่วย ปลาสามสี่เดือน ปลาใหญ่เร็วผมก็ให้พวกนี้มันมันจะช่วย ให้ต้นทุนเราได้ ประมาณสักห้าเดือนก็สามารถจับปลาดุกเดินไปย่อยค่ายได้แล้วครับผม ก็มาครับผมผม ปลาอันปั้นมาให้ปลา ดูว่าปลากินดีมาก